สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาพูดถึงในหัวข้อที่ สามจุดสาม นะคะ การบันทึกยอดยกมาของเจ้าหนี้นะคะ หรือรายละเอียด Invoice ซื้อยกมาต้นงวดนะคะ ซึ่งมีรายละเอียดดังนี้ค่ะ ให้เรากลับไปที่หน้าเมนูหลักนะคะ เลือกระบบเจ้าหนี้และวิเคราะห์หนี้ค่ะ เลือก Workflow นะคะเลือก Send Balance Data ค่ะ เมื่อเราดับเบิลคลิกเข้ามานะคะ ก็จะเกิดหน้าจอบันทึกรายการ Invoice ค้างชำระยกมาต้นงวดค่ะ เราจะมาดูรายละเอียดกันนะคะ รหัสสาขา สาขาที่เลือกก็คือสาขาที่ก็คือสำนักงานใหญ่ค่ะ ประเภทเอกสารนะคะ ก็คือ Invoice ซื้อเชื่อยกมานะคะ ก็จะใช้ประเภทเอกสารเป็น บี ไอ ค่ะ แต่ถ้าเป็นใบลดหนี้นะคะ ก็จะใช้ประเภทเอกสารเป็น บี เอ็ม ค่ะ แต่ถ้าเป็นใบเพิ่มหนี้นะคะ ก็จะใช้ประเภทเอกสารเป็น บี เอ็กซ์ ค่ะ ซึ่งในที่นี้คือของเราเป็นซื้อเชื่อยกมานะคะ ก็จะใช้ประเภทเอกสารเป็น บี ไอ ค่ะ ต่อมานะคะ เล่มเอกสารค่ะ เล่มเอกสารที่เคยสร้างไว้หากเป็นเอกสารที่เป็นรายการยกมาต้นงวด ควรจะแยกเล่มเอกสารไว้เฉพาะสำหรับรายการประเภทนี้เพื่อให้ตรวจสอบรายการได้ง่าย เช่นเล่ม ศูนย์ศูนย์ ใช้บันทึกยอดหนี้เจ้าหนี้ยกมาต้นงวด แต่เล่ม ศูนย์หนึ่ง ใช้บันทึก Invoice ซื้อที่เกิดขึ้นตั้งแต่เริ่มใช้ระบบ หรืออาจจะมีเล่มเอกสารอื่นๆอีกบางประเภทที่ได้แบ่งไว้นะคะ ซึ่งในที่นี้เล่มเอกสารของเราจะใช้เป็น ศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ค่ะ ซื้อเชื่อ ให้เราทำการกดโอเคนะคะกดปุ่ม เอฟ สาม เพื่อเพิ่มรายการค่ะอันดับแรกนะคะ ในหน้าที่หนึ่งนี้ ประเภทเอกสารนะคะ โปรแกรมจะแสดงรหัสประเภทเอกสารตามที่เลือกเข้ามาทำงานนะคะ ต่อมานะคะ รหัสเล่มเอกสารภายใน โปรแกรมจะแสดงเล่มเอกสารตามที่เลือกเข้ามาทำงานค่ะ ซึ่งในที่นี้นะคะก็คือ ศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ค่ะ ชื่อเล่มเอกสารภายในนะคะก็คือ ซื้อเชื่อค่ะ ต่อมานะคะ เลขที่ค่ะ ให้ใส่เลขที่ภายในของเอกสารนะคะ ซึ่งในที่นี้ของเราก็ ซึ่งในที่นี้เล่มเอกสารของเรา ซึ่งในที่นี้ขอโทษค่ะ ซึ่งเลขที่เอกสารของเรานะคะก็คือ ศูนย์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 หนึ่ง ค่ะ ต่อมานะคะ เลขที่เอกสาร เลขที่อ้างอิงนะคะ เลขที่อ้างอิงก็คือ เป็นเลขที่ที่ใช้แสดงในรายงานส่งสรรพากรนะคะ ซึ่งในที่นี้เราจะอ้างอิงเลขที่ก็คือ เจ็ดเจ็ดหนึ่งศูนย์หนึ่ง ค่ะ ต่อมานะคะ วันที่นะคะ วันที่ก็คือ ใส่ให้เราใส่วันที่ของเอกสารนะคะ คือในที่นี้ก็คือวันที่ของ invoice ซื้อค่ะ ซึ่งในที่นี้ของเราก็คือวันที่ ยี่สิบสี่ เดือน สิบสอง ปี ห้าเจ็ด ค่ะ Credit Term นะคะ ให้ใส่ Credit Term ของ Invoice ซื้อใบนี้ค่ะ ซึ่งในที่นี้ของเราก็คือ ศูนย์ ค่ะ ส่วนวันครบกำหนดนะคะ จะเป็นวันเดียวกับวันที่เรา ขอโทษค่ะ ส่วนวันครบกำหนดนะคะ จะเป็นวันเดียวกับวันที่ของ Invoice ซื้อค่ะ ซึ่งก็คือวันที่ ยี่สิบสี่ เดือน สิบสอง ปี ห้าเจ็ด ค่ะ ต่อมานะคะ รหัสแผนกค่ะ เราจะยังไม่ระบุให้เราทำการขีดเอาไว้แล้วกด Enter นะคะ โปรแกรมก็จะรันข้อมูลออกมาให้ว่ายังไม่ระบุนะคะ ส่วนบรรทัดต่อมาค่ะ รหัสลูก รหัสลูกหนี้นะคะ รหัสลูกหนี้ในที่นี้ก็คือ เอส ศูนย์สอง ค่ะ กด Enter ค่ะ ก็คือ เมื่อเรากด Enter นะคะ โปรแกรมจะทำการรันผู้จำหน่ายที่เราต้องการนะคะ ซึ่งผู้จำหน่ายในที่นี้ของเราก็คือบริษัทมูลซุงนะคะ เมื่อเราเลือกบริษัทมูลซุงแล้วให้เราทำการกด Enter ค่ะ เราก็จะได้เป็นรหัสลูกหนี้ก็คือ เอส สอง นะคะ ชื่อลูกหนี้ของเราก็คือบริษัทมูลซุงจำกัดค่ะ ต่อมานะคะ ให้เราทำการบันทึกยอดยกมาสุทธิค่ะ ซึ่งยอดยกมาสุทธิของเราในที่นี้ก็คือ สี่หมื่นหกพัน บาทค่ะ โปรแกรมก็จะทำการรันโปรแกรมก็จะทำการรันตัวเลขมาให้ให้เรานะคะ เมื่อเราบันทึกรายการเสร็จแล้วนะคะ ให้เราทำการกด เอฟ สิบ เพื่อบันทึกค่ะ โปรแกรม จากนั้นกลับมาที่หน้าจอนะคะ รายการ Invoice ซื้อยกมา หากมีรายการอื่นเพิ่มเติม ให้เราทำการเพิ่มรายการเข้าไป แต่ถ้าไม่มีนะคะ ให้เราทำการกด Escape ออกค่ะ เมื่อเรากลับมาที่หน้าจอ Invoice ค้างชำระยกมาต้นงวดก็จะเห็นได้ว่าเรามีหนึ่งรายการของรายการยอดเจ้าหนี้แล้วนะคะ ให้เราทำการกด Escape ออกค่ะ เป็นการสิ้นสุดของการบันทึกบัญชียอดเจ้าหนี้ยกมาค่ะ